ยกให้เป็นบุฟเฟ่ต์หม่าล่านนทบุรีที่โคตรคุ้มที่สุดในตอนนี้ใบพายสันคอเนื้อเสือร้องไห้
เนื้อ
มีทั้งเนื้อพรีเมียม
เสิร์ฟฟรี 3 จานเพื่อให้ลองวัตถุดิบด้วยนะ
ปลากระพงกินได้แบบไม่อั้น ราคาแค่ 349 เท่านั้น
คุ้มมาก
ที่นี่คือ JiaoFang MALA
เดินทางง่ายมาก
ใกล้กับ MRT สถานีสะพานพระนั่งเกล้าเพียง 100 เมตร ตกแต่งสไตล์จีน
มีโปรโมชั่นกงล้อฮองเฮา
มา 2 ท่านมีสิทธิ์หมุนกงล้อส่วนลด
ลุ้น
50%สำหรับคนที่ 2 เขาก็มีให้เลือกหลากหลายวัตถุดิบพรีเมียมสุดๆเลยแค่เพียงวัตถุดิบอย่างเนื้อสัตว์ผักและส่วนประกอบอื่นๆ
เมนู วัต ไม่ใช่
เขาก็คัดสรรมาอย่างพิเศษ
และพิถีพิถัน
เป็นเมนูชาบูฮองเฮาตำนานรัก 10,000 ปีฝางก็คือห้องแห่งความรักการใส่ใจกับเครื่องปรุงชั้นเลิศหกเซียนเครื่องเทศยาจีนตั้งกุย
เจียว รัก กับ สม หล่อห้างกล้วย
การพลู
ฉวนเซียงไปจื้อ
น้ำซุปคือดีสดได้แบบคล่องคอน้ำจิ้มสูตรเด็ดก็มีถึง
ส่วน
4 สูตรให้เลือกปรุงได้ตามชอบเลยของหวานไอศครีมมะพร้าวสไตล์ไต้หวันถั่วบดคืออร่อยมาก
เมนู โรย ตอน
นี้จะมีบริการแค่ราคา 349 เท่านั้นเฟ่อิ่มไม่อั้น
บุฟ
90 นาทีอนาคตจะมี 599 บุฟเฟ่ชาบูฮองเฮาที่มาแล้วต้องมาซ้ำที่นี่เลย
อนา เป็นบุฟ ต้อง
JiaoFang MALA